สวัสดีครับ มา มาต่อกันกับ Grand Prix Story ถามว่าได้เล่นต่อไหม ไม่อะ ช่วงนี้สอบก็เลยงดเล่นก่อน เออดอทดี เดี๋ยวทำเครื่องยนต์แล้วก็เอารถ เอา เอ็ม อาร์ ด้วย เมื่อว่างจัดก็แข่งขัน แข่งเดียว บราซิล ไป รอ กำหนดได้อีกไหม ไม่ได้ โอเค ไม่เป็นไร เอ้ย เซ็งเลย ไม่เล่นต่อนะ หลังจาก part นั้นนะ ช่วงนี้สอบไง เฮ้ย ออร่ามา อืม เดี๋ยวนะ อันนี้แหละ ก็ลองใช้ ฝึกไปเลย เพราะเดี๋ยวมันขับสองคันแล้ว ต้องฝึก ลืมไม่ได้เลย แต่แค่ไหนแค่นั้นแหละ ค่อยนั่นเอา มาเรียชาร์ป อือฮึ คนเดียวก็ดี ไป บราซิล ต้องจัดหน่อย ไม่ ข้ามไปเลย เรารีบ เอ้ย เสียงดังไปวะ อ่ะ แค่นี้ก็ได้ ไม่เป็นไรหรอก เอาจริงอ่ะ อืม ที่สี่ เห็นแล้วปวดหัวเลย เดี๋ยวจะระบบไอ้เคลื่อนที่ใหม่ ระบบ เอ็ม อาร์ ไม่รู้เขาเรียกอะไร ในภาษารถแข่งเขา เออ ขอที่สี่ ที่สามก็ยังดีนะ อืม แซงได้ก็สุดยอดแล้ว เดี๋ยวทำรถใหม่ ใช่ เดี๋ยวทำรถใหม่อยู่ตอนนี้ ที่สามเร็ว ที่สาม ที่สาม น่าจะได้นะ โอเค แล้วก็ที่สามแหละ รถเราก็แรงอยู่ เอ้า สองรอบเหรอ อืม ดีดิ เปล่า รถเรามันไม่ไหวดิ สองรอบอะ ตอนนี้กำลังแย่ พังแน่รถ ไหวไหมเนาะ ไม่รู้ว่าไปสองรอบ เออมาเยอะถ้าว่างั้นก็ดีมาสองรอบ น่าจะไหวแต่รถพังพอดี โอ้โดนแซง รถควันขึ้นแล้วอ่ะ เดี๋ยวทำโอ้โห จบแล้ว ที่โหล รถไม่ไหว ใช่รถไม่ไหวต้องยอม อัปเกรด มีอะไรบ้างเต็มหมดแล้ว ต่อไปวิจัย เดี๋ยวเครื่อง วี แปด เดี๋ยวตามมา วิจัยเลย หาแข่งขันก่อน เอามาอีก เซ็งเลย รู้ซ่อมทันป่ะน่ะ อ่าระบบ เอ็ม อาร์ ไหนมีให้อัปเกรดไหม รถยนต์ไม่ไป วิจัย เครื่อง วี แปด มา เราจะเปลี่ยนรถแล้ว คิดก่อนจะรถอะไร เอ้ย ฝึก ในแค่ไหนแค่นั้นอะฝึกไปก่อน น่าจะไหวมั้ง อืม ฝึกเรื่อยๆ จี พี เหรอ แข่งเลยแล้วกัน ถ้ามาแล้วก็กลางปีไปเลย อัพโหลด ออนโหลด โอเค ไม่เป็นไร เอ่อ อะไร อัปเกรด ขอสองขั้นอย่างน้อยอ่ะ ซ้อมไม่เสร็จแล้วกัน ทันไหมน่ะสามสัปดาห์น่ะ ไม่ทัน เซ็งเลย โอ้ย ขับเล่นๆ ไม่เป็นไร ไปหาตรงหาแต้ม พาร์ทนี้แหละทำรถใหม่ให้ได้ เดี๋ยวขออัพเครื่องเต็มก่อน เพราะลองใช้เครื่อง อือฮึ โหยากแล้ว เจองานเข้าเลย ไม่เป็นไรเรามาหาเขาเอ คอมพิวเตอร์หาไอ้ค่าวิจัย รถซ่อมมาไม่ฟูลไง ล้อมันก็ไม่รองรับด้วยแหละปัญหา โอ้ได้น้อยมากเลย คุ้มไหมเนี่ยลงแข่งเนี่ย แข่งเดียว อืม ก็อัปเกรด เครื่อง วี แปด อัพเรื่อยๆ คนหนึ่งก็ซ่อมไป เดี๋ยวสปอนเซอร์ใหม่ยังไม่ว่าง ฝึก ฝึกเรื่อยๆต้องใช้ของเยอะ อ่ามายิ่งขึ้นไวยิ่งดี จะได้ไม่เสียเวลา จนกว่าฝึกไม่สำเร็จ เราจะเลิกกันที แล้วฝึกกันใหม่ โอเค ขั้นต่อไปเท่าไหร่ ไปแข่งเลย มาเลเซีย โอ้ยเสียงดนตรี อ่าสิบเอ็ดวิ อย่างนั้นก็ที่สามแหละ ขึ้นอยู่กับวิธีขับแล้ว อืม ที่อะไรนะที่สาม จริงด้วยความเร็วรถสู้ไม่ได้ จะสู้ฟอร์มูล่าได้ก็แย่แล้ว ต้องทำรถใหม่ ทำเครื่องเต็มทำรถใหม่ โอเคที่สี่ อัปเกรด วิจัยอะไรใหม่ สัญลักษณ์ เดี๋ยวค่อยว่ากัน ไป ลุย น่าจะไหว ฮังการี เอ้ย ด่านคุณ เอ้ย มันคนละด่านกัน แข่งรอบเดียวมั้ง แข่งสองรอบก็จบกันนะรถน่ะ กูจอดทิ้งนี่แหละ เพราะรถบักกี้มันตันแล้ว ไอ้รถคันนี้มันตันแล้ว จะเอาคันอื่น อืม มาเยอะ ต้องการแต้มวิจัย รอออร่าอยู่ ออร่ายังไม่ขึ้น โอ้โห รถเขาแรงกว่าจริง แต่เราแรงปลายไง คนขับมันยังเร่งไม่เก่งเท่าไหร่ โอ้ย แพ้ แพ้จริงจังเลย สูงสุดยัง ไม่รู้อะ สูงสุดไม่สูงสุดไม่รู้ อัพไปอีก ไม่วิจัย หยุด เอ่อ อะไร แปดสิบ รอได้ โอ้ ไม่ขึ้น อันนี้ก็ฝึกหน่อย ทีหนึ่งก็เอา เอาหมดแหละทีละหนึ่งอ่ะ อย่างนั้นก็ถือว่าฝึก สอง หมดแล้ว อือฮึ เซ็นไปเลย มันเยอะ แข่งขันเดียว อ่า อัปเกรดต่อ ต้องเต็มอ่ะ ซ่อมทันอยู่มั้งอาทิตย์เดียว รอบสองกลางปี เห็นแค่นี้ก็ปวดหัวแล้ว เฮ้ย เรียนไม่รู้เทอมนี้ตกจากกี่วิชานะ พยายามทำเต็มที่แล้ว ยิ่งอายุเยอะยิ่งความจำยาก เวลาก็มีน้อย ทำงานด้วย น้อยไปอีก สิบสาม อืม ขอที่สามนะ ยี่สิบเอ็ด ด่านนี้ไม่สามรอบเนี่ย คนละด่านกัน โอ้เยอะเยอะ ถือว่าเยอะเนี่ย สี่สิบสี่ แถมไหม ไม่แถม ที่สี่ ที่สี่ก็สุดแล้ว เดี๋ยวเครื่องยนต์ ตามพอดีแหละเครื่องยนต์อ่ะ สองสัปดาห์ ทันไหม น่าจะทันนะ ซ่อมอ่ะ อืม ทัน ทัน คุ้นๆนะ อันนี้มันสองรอบนี่ อืม ไม่เป็นไร เครื่องตันพอดี แข่งอย่างโหดเลย รถไม่รองรับอ่ะดิ ต้องหาเวลาฟาร์มแล้ว อืม ที่สามมาได้ก็สุดยอดแล้ว ยี่สิบแปด รอบนี้เครื่องน่าจะเต็มพอดีมั้ง เครื่องสุดๆพอดี อย่างเรามันแรงปลายไง น่าจะพอนะ แข่งสองรอบ อื้อหือ ของเขาดีกว่าของเราเยอะ ขอสักร้อยได้ไหม อืม อย่างนี้ดิ อัพเต็มพอดี น่ะ ควันขึ้นแล้ว นี่แหละ อาการแพ้จะมาแล้ว อึดขึ้นนะรถเนี่ย อัปเกรดไง อ่า วี หก โอเค อัปเกรด เครื่อง วี แปด ตันพอดี มาก็ฝึกหน่อย อ่านหนังสือ โอ้ ขึ้นน้อย โคตรน้อยเลย ซ่อมแค่ไหนแค่นั้นแหละครับอะ ไม่ได้กะชนะกลางปีแล้ว ต่อไปวิจัย เลยมาอีก เครื่อง วี สิบ ปาโถ วิจัยเลย หางาน แค่ไหนแค่นั้นแหละ ไป ไป ลุย รถไม่เต็มอ่ะ อย่างน้อยแข่งรอบเดียวแหละ อือหือ เครื่องเราแรงขึ้นนะ เครื่องตันไง ถึงเวลาเปลี่ยนรถแล้วแหละ ตอนเนี้ย แต่ขอให้นั้นมันเต็มก่อน แล้วอัปเกรดแล้วก็จะสร้างรถ อัปเกรดรถเต็มค่อยสร้าง น่าจะอีก part หนึ่งมั้ง ไม่ part หนึ่งหรอก อาจจะได้นอกรอบ ถ้าว่างนะ ช่วงนี้ไม่ค่อยว่าง โอ้ควันขึ้นแล้วแป๊บเดียว ไม่ไหวไง เท่าไหร่ก็เอา มาเถอะ ก็ถึงต้องยอมแหละ รถไม่ไหว หรือเบียดเขาเอาอะ จะพังจะจอดแล้วเนี่ย ถึงเส้นชัยเพื่อศักดิ์ศรี โอเค เวลาซ่อมน้อยไปหน่อย อัปเกรด อัปเกรดเรื่อยๆ อื้อหือ น่าจะไหวนะ อัพจนเต็มอ่ะ ซ่อมยังไม่เสร็จเลยฝั่งนู้นอ่ะ ไปลุย อื้อหือ แค่นี้ก็เอา ถึงเวลาเปลี่ยนรถแล้วมั้ง อืม สภาพไม่ไหวแล้ว ถนนไม่รองรับด้วยแหละ ล้อเราอะ ล้อคนละแบบกัน ได้ก็น้อย น่าจะแป๊บเดียวนะ หาอะไรแข่ง แข่งล้อก่อน อืม ไปที่ ตันแล้ว ฝึก ฝึกเลย ขึ้นไม่สำเร็จเมื่อไหร่ก็หยุด อือ ใกล้แล้ว หมด พอไหมเนี่ย มันใช้หกสิบกว่ามั้ง เฮ้ย ออร่ามา เดี๋ยวรอก่อน เออ มาเยอะ ล่ามาก็ ฝึก ฝึกไปเลย ไม่คุยเยอะ รีบ ไปที่วิจัยอะไร หกสิบพอดี เดี๋ยวก็ถึงเวลา รถยนต์ ทันอยู่แล้วอาทิตย์หนึ่งคิดก่อนจะเอารถอะไรดี ถามว่าจะเอาทุกคันไหม ก็น่าจะเอาทุกคันแหละ แต่ไม่เอาบักกี้ ไม่ค่อยชอบเท่าไหร่ บักกี้ไม่ค่อยสวย ยี่สิบสองนาทีแล้ว ไป เร็วๆอัพเต็มก่อน น่าจะร้อยกว่าแบบนี้เก่งขึ้นนะจ๊ะ เดี๋ยวเปลี่ยนรถนะ โอ้ สามสอง รถ รถใหม่สี่สิบสินะ คิดก่อนจะเอาอะไร ไม่เอาบักกี้แน่ๆแหละ ไม่ค่อยชอบบักกี้เท่าไหร่ แต่เอาทุกเก็บทุกคันไหมก็เก็บทุกคันแหละ อืม ยี่สิบ ความอื่นมันลดลงกันด้วยเนี่ย น่าจะสร้างแล้วอัปเกรดได้ครั้งหนึ่งนะ ที่สองนี่ก็สุดแล้วนะ ตอนนี้เครื่องก็ไม่เต็มประสิทธิภาพแล้ว ถ้าเรากำลังจะแพ้ ควันขึ้น เป็นด่านที่ได้เยอะสุดแล้วมั้งด่านนี้ ที่สามไหม โอ้โห ที่สี่ โอเค ไม่เป็นไร ยอม ซ่อมไปก่อนแล้วกัน วิจัย ไม่เอา วินคาร์แทรกเตอร์แทรกเตอร์บักกี้ไม่เอา ใช่รถระดับดีก็วินคาร์ไปเลย รถขั้นสุดๆไปเลยรถเนี่ย ไปไปไป พร้อมไม่พร้อมไม่รู้อ่ะ รถซ่อมไม่เสร็จเลย ได้แค่ไหนแค่นั้น เฮ้ย ไม่รู้จะพังที่ไหนแล้ว รอบสุดท้ายแล้วมั้ง อย่างเซ็งเลย รถพังเรียบร้อย รอมันจอดอย่างเดียว รถเราไม่ไหวจริงอะแหละ ค่อยไปแล้วกันไม่ต้องรีบ อืม สู้ชีวิตจริงๆ ควันขโมงเลยเหลือแต่ไฟไหม้อย่างเดียว สี่โอ้โห จบเลย เฮ้ย จบกัน อือหือ ไปเจอกัน part หน้าเลย ไม่รู้เกิดอะไรขึ้นแล้ว นี่แหละคันนี้แหละ วินคาร์ดเนี่ย bye